คุณผู้ชมครับแฟนคลับที่มาเชียร์เมืองทองของเราในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าหนาตาพอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้เต็มโควต้าทีมเยือนสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าหนาตามากๆนะฮะสำหรับแฟนคลับสโมสรเมืองทองที่ตามให้กำลังใจกันถึงจังหวัดนครราชสีมานะครับหนึ่งในนั้นก็คือพี่ป๋องนะครับซึ่งก็เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของสโมสรเมืองทองของเราไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหนอาป๋องกับน้องอาร์มเนี่ยก็ตามไปเชียร์ทุกๆที่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับอาป๋องกันสักนิดหนึ่งนะฮะถึงการเสริมทัพของเมืองทองในซีซั่นนี้รวมไปถึงโอกาสที่เราจะได้เล่นใน เอ เอฟ ซี Champions League ทู อีกด้วยล่ะครับ
ครับซีซั่นใหม่ครับผมอุ้ยนี่เสื้อใหม่แล้วนี่
ซื้อใหม่ซื้อเมื่อซื้อเมื่อวานเนี่ยเขาไปซื้อให้
อ๋อ ฮะ อ่า
นี่เขาใส่ เอ็กแอล พอดี
อ่าฮะสวยไหมสวยไหม
แต่ตอน สวยสวยมากเลยนะสวยสวยมีมีอะไรมีทอง
อื ม ครับอ่าไหนถามเริ่มต้นซีซั่นใหม่อะฮะกับโค้ชจีโน่มองยังไงครับ
ก็ระเบียบ
มีลุ้นครับมีลุ้น
เล่นดี
<laughs> มีลุ้นมีลุ้น
ระเบียบเยอะดี
ระเบียบเยอะดี
ใช่คือผมผมในฐานะที่เคยเป็นนักกีฬามาก่อน
ครับ
คือโค้ชต้องต้องแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ต้องซ้อมซ้อมให้เข้าโปรแกรมถ้าเราสังเกตมา
อืม
ฤดูกาลผ่านๆมา
ครับ
ของเราเนี่ยพอนาทีสักแปดสิบยุบ ใช่ไหมฮะ
อือฮะอ่ะ
ยุบ นี่อย่างที่บอกอะในฐานะที่เป็นนักกีฬารู้เลยว่าซ้อมไม่ถึง
อืม อืมฮึ
ยุบพอยุบปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าแผ่วๆไปปลายไปแผ่วไปปลายตอนนี้มาก็น่าจะดีนะเห็นว่าได้ซ้อมมันมีซ้อมเช้าด้วยแล้วก็ซ้อมเรื่องพละกำลังมีโปรแกรมบางคนก็มีข่าวมาว่าท้อเหรอ
อ่า ครับ ยังยัง
ยังใช่ไหม
ต้องกระตุ้นกันฮะยังไม่เคยชิน
อ่าผมนึกถึงตอนไหนรู้ไหมตอนตอนโค้ชจุนอะ
นี่หนักกว่า
หนักกว่าอีกเหรอโอ้ยนั่นเปิดไฟแล้วนะน่ะเอาหนักกว่าอีกเหรอ
เออหนักกว่า เออนี่หนักกว่าหนักกว่าหนักกว่า
โอ้โห ใช้ได้เลยสุดยอดมันต้องอย่างนี้เล่นกีฬามันต้องอย่างนี้
<laughs> ครับแล้วการเสริมทัพล่ะครับ อาร์มอ่ะเป็นไง
โอ้ผมว่าปีนี้เราเร็วมากครับ มีเสริมต่างชาติได้เข้ามาเยอะ เอ่อตัวไทยก็มีมีเข้ามาหลายคน
อืม
ผมคิดว่าก็พอกับขุมกำลังที่ที่เราต้องเตรียมทีมในฟุตบอลลีก แล้วก็ได้เล่นใน เอ เอฟ ซี ด้วย ปีนี้โชคดี
อ่า
ผมว่าได้ได้ได้มีโอกาสได้เล่นใน เอ เอฟ ซี ครับ ก็ให้ทุกคนได้มีประสบการณ์แล้วก็แล้วก็ <coughs> ได้ได้ผลการแข่งขันที่ผมคิดว่าอาจอาจจะคาดหวัง อาจจะเข้ารอบลึกหน่อยก็ได้เอาเพราะเจออาจจะได้เจอทีมอาเซียนด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
ก็หวังว่าจะ
อืม
มีผลงานที่ดีใน
โชคดีโชคดี
ในลีกแล้วก็ในบอล เอ เอฟ ซี ด้วยครับ
เคยฝันเล่นๆนะ
อ่าฮะ
บอกเออถ้า ฤดูกาลหน้าเราได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League นะผมขอเล่นถ้วยเนี้ย
อ่า อืม
เพราะว่ามันพอพอได้สู้อย่างหนึ่ง
แชมเปี้ยนลีกทู
ใช่แชมเปี้ยนลีกทูมันพอได้สู้
อ่า
อย่างหนึ่งนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าหลายหลายประเทศเดินทางไม่ไกล
ครับ อ่า
อย่างถ้าเป็นสิงคโปร์ ใช่ไหมฮะเป็นเวียดนาม
น่าไป น่าไป
ใช่น่าไปเป็นฮ่องกงอะไรแบบเนี้ยอ่าก็ก็คือคือคืออยู่ในอยู่ในอยู่ใน
เออ ครับ แต่ก็มีฮิโรชิมานะครับ
ก็ไม่เป็นไรถ้วยหนึ่งอะถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งไม่เป็นไรถ้วยหนึ่งยังไงนะขออย่าเป็นขอ
<laughs> นี่ถ้วยสองมีฮิโรชิมา
ขออย่าเป็นเดี๋ยวขออย่าเป็นซิดนีย์แล้วกัน มันเดินทางเยอะแล้วมันไกลแล้วมันแพงแล้วมัน
<laughs> อื
<laughs> มันหลายอย่างแล้วก็เดี๋ยวขอกลับไปเรื่องหนึ่งที่ถามอาเมื่อกี้เสริมตัวเป็นยังไงปีนี้ผมประทับใจมากผมประทับใจตรงไหนรู้ไหมผมประทับใจวิธีคิดของผู้บริหาร
ม ครับ อืม ครับ อืม
เราเสริมแบบกำไรโคตรพ่อโคตรแม่กำไร
อ่าฮ
เสีย สียเทพไปคนได้มาสาม
ก็ได้กลับมาสาม
อันนี้ถือว่าคุ้มแล้วฮะแล้วก็ยึกยักยึกยัก
ครับเสีย เสียกันไป
กันเนี่ยยังไงเสียอยู่แล้ว
อ่า
เพอทำไปทำมายังไงไม่รู้ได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 ้ซันกลับมา
ได้ได้ซันกลับมา
เออก็คือกำไรเละเลย ก็ฝากฝากไปก็เออก็ขอบคุณ
<chuckles>
บี จี ด้วยนะเออซื้อซื้อซื้อเท่สองครั้ง
<chuckles> <chuckles> ครับ แล้วน้องๆที่มาก็เหมือนจะมาเป็นตัวหลักเลยที่นี่ด้วยใช่ฮะ
ใช่อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
อ่า วันนี้ดีกว่าเจอแชมป์ดิวิชั่นสองขึ้นมา โอ้ ปีที่แล้วเขายิงเยอะที่สุดในลีกล่างอะนะฮะ มองยังไงฮะ เจอโคราชเนี่ย
ผมว่าไม่ง่ายหรอก
เออใช่ใช่โอ้
อืมใครบอกว่าเพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นมากระแสเขากำลังดีปีที่แล้วนะสุดท้ายเขาคนสามหมื่นเลยนะสองสามหมื่นเลยคนเต็มไปหมดเลย
ครับ อ่า ใช่ฮะ
วันนี้เนี่ยยังไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วคือเขามีแบ่งไปเชียร์วอลเลย์บอลด้วยไง
วอลเลย์บอลด้วย
อ่าก็เป็นโชคดีของเราไป
<chuckles> แต่ถ้าวอลเลย์บอลสามศูนย์เขาก็มานี่ได้ฮะ
สามศูนย์ได้ไหมพี่ไหนสามสามศูนย์พอดีไหมสามศูนย์ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถ้าวอลเลย์บอลไม่รู้ผมไม่แน่ไม่แน่ใจเลยว่าบอกว่าวอลเลย์บอลมันมันมันยากอ่ะ
<laughs> มันยากมันยาก
บางทีมันก็ช้าบางทีก็พัวพาพัวพาพัวพาหมด
บางทีก็ช้าใช่ใช่ บางทีก็แต่นี่เจอเวียดนามด้วยมันคู่คี่กันละหลังๆ
อ่า ใช่ผมว่าเผลอๆเลิกหลังเราอีกนะ
<laughs> เป็นไปได้
เผลอเลิกหลังเราอีก
นะครับ ก็ยากนะครับวันนี้
ก็ผมว่าไม่ง่าย
อืม
สนามมันใหญ่มันเล่นยากสนามมันใช่ไหมอยากสนามตัวสนามมันกว้างกว่ากว้างมากก็คือเหมือนกับเป็น
เออ กว้างมันกว้างมันกว้าง
maximum ของ standard
อืม
สนามบอลที่เขาเขาเขากำหนดให้เลยอ่ะ
ครับ อ่า ฮะ ต้องโฟกัสใครไหมปีนี้อยากโฟกัสใคร
ก็
นักเตะ
น้องน้องน้องฟ้องแล้วกันครับน้องฟ้องแล้วก็คคณะคำยกผมว่าน่าจะผลงานดีมีโอกาสลงเยอะแน่นอนแล้วก็ต่างชาติผมว่าที่เสริมมาทุกคนก็น่าจะมีผลงานที่ดีครับก็ผมคิดว่าเขามีคุณภาพที่ดีทุกคนก็คิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีครับก็
อ่า ครับ อืม อ่า ครับ
หวังว่าวันนี้จะยิงประตูได้สักสองลูกแล้วกัน
อ่า
ชนะชนะชนะเอาเอาไปเอาเราไม่ได้เปิดฤดูกาลด้วยการชนะมาหลายปี
นานมาก
นานมาก
นานครับวันนี้ขอชนะแล้วกันครับผม
เออ อ่า นะครับผม ขอให้ชนะฮะ ตอนนี้อะไรฮะ เติมเติมน้ำมัน
ฮะ อ๋อ
<chuckles>
นี่
แคมป์ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์
เติมน้ำมัน ตั้งแคมป์ อ๋อ แคมปิ้งอยู่นะฮะ
ไม่คือเป็นเป็นเป็นหิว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 
<chuckles> โอเคครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเสื้อคอลเลกชันใหม่ของสโมสรเมืองทองที่น้องอาร์มใส่แบบ oversize เนี่ยแม่ใส่แบบเนี้ยมันดูคลาสสิกดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมถึงแม้การเริ่มต้นสตาร์ทในนัดแรกของสโมสรเมืองทองจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะฟุตบอลมันก็ลูกกลมๆแบบนี้แหละครับยิงเขาเยอะบุกเขาเยอะแต่เอาบอลเข้าไปตรงตาข่ายไม่ได้มันก็มีแค่เสมอกับแพ้เท่านั้นแหละครับก็ต้องมาปรับมาจูนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้แต้มนัดที่แล้วเสียไปเนี่ยไม่ถูกทิ้งห่างมากจนเกินไปนะฮะต้องกลับมาโฟกัสเกมในบ้านวันอาทิตย์ที่สิบแปดสิงหาคมนี้นะฮะจะได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับโค้ชจีโน่แล้วก็ขุนพลกิเลนพยองเพื่อที่จะคว้าสามคะแนนสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเมืองทองของเรากลับมาคืนให้ได้นั่นเองล่ะครับ